ก็จริงๆในปีนี้ภาพรวมก็เป็นไปตามที่ตั้งตั้งใจไว้นะครับคือคือเราไม่ได้มุ่งพัฒนาแต่รุ่นที่เป็นรุ่นระดับอาชีพอย่าง เอส บี วัน Pro หรือ เอส Pro อย่างเดียวนะครับปีนี้จะเห็นว่า Race เนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับแล้วก็ โอ อาร์ บี ไอ ซี อย่างอย่างที่เรียนว่าเราเรา position ชัดเจน เรามีฐานสำหรับนักแข่งหน้าใหม่ที่เพิ่งจะแข่งครั้งแรกนะครับรวมไปถึงนักแข่งระดับกลางที่ต้องการพัฒนาฝีมือรวมไปถึงรุ่นท็อปที่เป็นพีระมิดนะครับเพื่อต่อยอดไปสู่เวทีอย่าง Asia Road Racing นะครับซึ่งปีนี้เราก็มองว่าในในองค์องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยยังครบอยู่นะครับปีนี้เรามีความพิเศษอย่างเรื่องของ Support Race จากทั้งฝั่ง Honda และก็ Yamaha นะครับก็มีโอกาสให้นักแข่งหน้าใหม่เนี่ยได้เข้ามาร่วมสนุกทำการแข่งขันได้มากขึ้นแล้วก็พร้อมพัฒนาต่อยอดไปมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างปีนี้เราเราก็มีเรื่องของสิ่งพิเศษในเรื่องของการสร้างสีสันในสนามสุดท้ายนะครับอย่างที่เห็นว่าเราไปดึงนักแข่งระดับ อดีตนะครับตำนานของเมืองไทยอย่างคุณฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์ก็ดีนะครับพี่ตั้นเดชาไกรศาสตร์ก็ดีนะครับแล้วก็หรือว่าเป็นพี่บอลสุรไทยแช่มทรัพย์นะครับก็ทำให้สนามสุดท้ายของปีนี้มีสีสันแล้วก็มีความพิเศษมากขึ้นนะครับก็แฟนๆที่คิดถึงนะครับระดับตำนานอย่างพี่ฟิล์มพี่ตั้นนะครับก็คงได้เห็นคนเหล่านี้ได้กลับมาแข่งอีกครั้งนะครับผมว่าตรงนี้เองก็เป็นเป็นเสน่ห์นะครับให้ให้กระแสเนี่ยคนเก่าๆที่ยังคิดถึงนักแข่งเหล่านี้อยู่ได้ได้กลับมาดูนักแข่งระดับตำนานของเรานะครับเรื่องของกติกาการแข่งขันในปีนี้นะครับที่เราใช้ในรุ่นโปรนะครับก็คือเป็นกติกาเดียวกับ Asia Road Racing นะครับจริงๆต้องต้องเรียนว่าตรงนี้เป็นความตั้งใจของทางสนามช้างนะครับที่ที่การที่เราใช้กติกาเดียวกันเนี่ยเรามองว่าทำให้นักแข่งนะครับที่อยู่ในรุ่นโปรอย่างไม่ว่าจะเป็นของ Honda นะครับซึ่งก็แข่งใน Asia Road Racing อยู่แล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะซ้อมกับรถสเปคนี้แล้วก็กับสนามช้างที่เราเป็นสังเวียนในการจัดการแข่งขัน Asia Road Racing ถึงสองสนามก็คือสนามเปิดและสนามปิดนะครับตรงนี้ก็คือความตั้งใจที่เราอยากให้นักแข่งไทยเนี่ยมีโอกาสนะครับได้ลองรถแข่งจริงๆได้ลองสนามจริงๆนะครับเพื่อให้มีความได้เปรียบในการแข่งในเวทีระดับเอเชียนะครับก็ในปีนี้ก็รอดูนะครับว่าว่าสิ่งที่เราพยายามพัฒนามาเนี่ยจะส่งผลทำให้นักแข่งไทยเนี่ยต่อยอดแล้วก็ทำเวลาได้ดีขึ้นได้เป็นแชมป์เอเชียในปีนี้หรือเปล่านะครับก็รอดูกันไปนะครับก็สำหรับนักแข่งต่างชาตินะครับปีนี้ก็มีเข้ามาร่วมทำการแข่งขันมากขึ้นนะครับแต่ว่าถามว่าตรงตาม target ที่เรามีหรือยังจริงๆยังต้องเรียนตรงๆว่าเรายังคาดหวังให้ได้มากกว่านี้นะครับก็คงเป็นส่วนที่ต้องทำงานร่วมกับทีมแข่งมากขึ้นนะครับผมว่าวันนี้จริงๆเนี่ย ทีมแข่งที่เป็นทีม service ของเราเนี่ยเรามีความพร้อมนะครับแต่ว่าเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้รับรู้ไปยังต่างประเทศเนี่ยบางทีผมว่ามันมันขาดขาดหล่นไปในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องการทำการตลาดนะครับตรงนี้เองเนี่ยสนามเองก็คงเข้ามาช่วยทำการบ้านให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของการการสื่อสารเรื่องภาษานะครับบางทีนักแข่งในในเมืองไทยเนี่ยจะรู้ว่าโอเคถ้าอยากลงแข่งรุ่นนี้ทีมที่ทำรถมา service ต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แต่ว่าการจะไปหาลูกค้าในต่างประเทศบางทีมันยังไปไม่ถึงนะครับตรงนี้สนามเองในปีหน้าก็คงทำงานกับกับทีมแข่งทีม service มากขึ้นนะครับผมมองว่าตรงนี้มันไม่ใช่แค่เป็นการ ยกระดับเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นมิติเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการรู้จักรายการแข่งขันในบ้านเรานะครับเพราะว่าอย่างปีนี้เราจะเห็นว่าเราก็มีนักแข่งในหลายประเทศที่เดินทางมาร่วมแข่งซึ่งทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการแข่งขันที่เนี่ยถึงแม้จะต้องบินมาแต่ค่าใช้จ่ายมันก็ยังถูกกว่าแข่งในประเทศเขานะครับรวมถึงการแข่งขันในเมืองไทยที่มีเนี่ยรูปแบบเราเนี่ยถือว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับระหว่างคำว่ามืออาชีพที่มี standard ที่เป็นระดับ world class นะครับแต่ในเกมการแข่งขันเนี่ยยังมีความอนุญาตให้มือสมัครเล่นมือใหม่สามารถทำการแข่งขันแล้วก็มีความรวม blend ไปได้ในอีเวนต์เดียวนะครับ เรื่องของของการรับรู้นะครับต้องต้องเรียนว่าทุกปีเนี่ยมันดีขึ้นนะครับสิ่งแรกที่ผมคงเรียนว่าผมต้องกล้า confirm ว่ามันดีขึ้นนะครับคือถ้าเราดูไปที่ทีมแข่งเนี่ยเราจะเห็นว่าวันนี้แบรนด์ที่เป็น sponsorship ต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ทีมแข่งเองก็ดีหรือว่ารายการเองต่างๆเนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับแน่นอนว่าเราทำการแข่งขันเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเรื่องของสปอนเซอร์จะต้องเข้ามาที่รายการอย่างเดียวแต่สปอนเซอร์ที่ลงไปกับทีมนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมแข่งเนี่ยมีความแข็งแรงมีกำลังในการทำการแข่งขันมากขึ้นนะครับถ้ารายการมันไม่เป็นที่ยอมรับนะครับไม่มีกระแสผมคิดว่าสปอนเซอร์ก็คงไม่ลงไป support นักแข่งทีมแข่งนะครับซึ่งวันนี้เราเห็นแล้วว่าแบรนด์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไหล่น้ำมันเครื่องหรือว่าแบรนด์ที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับมอเตอร์สปอร์ตเลยนะครับก็มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาในวงการมากขึ้นนะครับผมว่าตรงนี้ก็คงเป็นเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีนะครับว่าในวงการเนี่ยมอเตอร์สปอร์ตของเราเนี่ยมันมีการยอมรับมากขึ้นนะครับก็สำหรับการพัฒนาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแน่นอนว่าเราก็คงยังมุ่งเน้นในเรื่องทำให้ race เนี่ยมีความสนุกแล้วก็แข่งขันที่สูสีมากขึ้นนะครับอย่างปีนี้เรื่องของการปรับกติกาเองก็ดีนะครับเราจะเห็นว่าอย่างรุ่นสต็อกเองตอนนี้ เกมมันสนุกขึ้นมีความกระชับมากขึ้นนะครับแต่ว่าในบางรุ่นอาจจะเห็นว่ามันก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะครับตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องของการปรับเรื่องของกฎกติกานะครับในเรื่องของเวลาก็ดีเรื่องของคะแนนก็ดีทำให้เกมการแข่งขันเนี่ยมันมีความสนุกแล้วก็สูสีมากขึ้นนะครับอีกส่วนที่เราคงมุ่งเน้นในการพัฒนาก็คือเรื่องเรื่องของ การประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับในปีหน้าเองเนี่ยเราเราคาดหวังว่าเราจะมีนักแข่งที่มีสีสันต่างๆเนี่ยร่วมทำการแข่งขันมากขึ้นนะครับก็คงเป็นเป็นประเด็นหลักที่เราจะมุ่งพัฒนาต่อไปสำหรับการแข่งขัน โอ อาร์ บี อาร์ ซี Superbike นะครับ